สวัสดีครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ วันนี้ผมก็ยังคงอยู่กันที่บ้านเลเวลสิบเนาะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือได้ไล่อัปเกรดกำแพงจนมันตันครบทุกต้นแล้วนะครับ นี่ก็อัปเกรดต่อไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ช่างผมมันทั้งสี่ตัวกำลังตอกเทสลาทั้งสี่ป้อมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกำลังอัปเกรดป้อมลมเนาะ อีกสองชั่วโมงครึ่งจะเสร็จนะครับ พอเสร็จผมก็น่าจะไปอัปเกรดพวกป้อมป้องกันเป็นป้อมธนูนะอัปเกรดต่อไปให้ตันให้หมดแล้วค่อยเดี๋ยวมาไล่อัพปืนใหญ่ปืนครกแล้วก็พวกป้อมระเบิดอะไรพวกนี้นะแล้วกับดักจะเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับอืมเก็บอันนี้ไปก่อนนะตอนนี้วอลลีกเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับอีกสองวันถ้าวันที่เจ็ดผมโจมตีเสร็จอ่ะผมก็จะอัปเกรด Barbarian King กับ Archer Queen ต่อไปเลยนะอืมตอนนี้แล้วก็ตอนตอนที่อัปเกรด Barbarian King กับ Archer Queen ผมก็จะใช้น้ำยาช่างก่อสร้างตอนนั้นนะครับเพื่อเร่ง speed ให้มันอัปเกรดเร็วขึ้นนะแล้วก็รางวัลในโกเทพาร์ทนะผมก็จะเอาไอเนี้ยตำราผู้กล้าน่าจะเอามาอัปเกรด Barbarian King นะครับเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลนะก็ใกล้จะตันแล้วล่ะ Archer Queen ผมจะไม่ใช้ตำรานะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใช้น้ำยาช่างก่อสร้างทั้งสองขวดมันก็จะลดเวลาไปยี่สิบวันยี่สิบชั่วโมงนะก็ประมาณเกือบหนึ่งวันนะครับลบไปสี่ชั่วโมงก็ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ารับชมกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะโอเคตอนนี้ก็ boost ไอหอนาฬิกาไปหน่อยนะครับอตอนนี้หอนาฬิกาผมก็อยู่ที่เลเวลหกไม่ได้อัปเกรดต่อไปนะเพราะว่าผมจะใช้ทองไปกับการอัปเกรดไอป้อมเทสลานะให้ขึ้นถึงเลเวลเก้านะแล้วเดี๋ยวพอเทสลามันอัพถึงเลเวลเก้าเสร็จแล้วทองผมก็จะไม่ได้ใช้อะไรดังนั้นผมจะมาเริ่มอัปเกรดไอหอนาฬิกานะเพื่อให้มัน boost ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับจะได้สิ่งก่อสร้างอัปเกรดเร็วขึ้นการวิจัยเสร็จเร็วขึ้นแต่วิจัยผมไม่วิจัยแล้วล่ะแต่ว่ามันก็จะช่วยในการ boost ทรัพยากรให้มันเก็บได้มากขึ้นต่อวันนั่นเองวันนี้ผมได้ปล้นไปครบแล้วนะครับอตอนนี้มีทองทั้งหมดสามล้านหกแสนเดี๋ยวหาอีกสองแสนแล้วนะปล้นพรุ่งนี้อีกแหละก็จะอัปเกรดป้อมเทสลาต่อได้แล้วตอนนี้ผมอัปเกรดไอ้เครื่องจักรการรบขึ้นเลเวลสี่นะครับเนื่องจากมีน้ำม่วงพอดีนะอืมเดี๋ยวก็ถ้าผมจะอยากได้ช่างหลังที่หกเร็วผมก็อาจจะใช้เหรียญพสดมในการซื้อไอ้นี่นะอ่าน้ำอมฤตของบ้านกลางคืนนะเพื่อเอามาวิจัยอ่าไม่ใช่วิจัยนะอัปเกรดเครื่องจักรการรบให้มันถึงเลเวลสามสิบเร็วขึ้นแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเหรียญพสดมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะเหรียญพสดมผมจะเอามาใช้ซื้อน้ำยาวิจัยอาทิตย์นี้ผมก็ซื้อไปสามขวดแล้วนะครับแล้วก็ผมได้มากดใช้ทั้งสามขวดไปนะทำให้อ่าการอัปเกรดของผมอะเมื่อวานไอ้เนี่ยมันอัปเกรดตันนะสำหรับน้ำยาพิษนะครับวันนี้ก็เลยมาตอกไอ้นี่สำหรับลาวานะมันใช้เวลาสี่วันนะครับแต่ผมก็ใช้น้ำยาวิจัยไปสามขวดทำให้มันลดเวลาไปได้อย่างรวดเร็วถึงสามวันนะก็ตอนนี้เหลือสิบแปดชั่วโมงนะครับก็จะเสร็จสำหรับสุนัขลาวานะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาโจมตีวอลนะครับอืมเดี๋ยวขอปรับแปลนเป็นแบบเดิมก่อนนะครับอ่าวันนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่าผมเจอ บ้าน อ่าเรียกว่าเท่าไหร่นะที่เนื่องจากมันจะตึงมากนะอย่างที่เคยบอกไปเมื่อวานนะนี่ โดนเขาโจมตีไปเจ็ดสิบดาวเลยนะครับก็หลังนี้ผมเป็นหลังที่ เอ่อสิบสี่นะก็แคลร์เรายังไม่มาตีกันนะเหลือเจ็ดชั่วโมงกว่าๆนะอันนี้ก็เข้าแปดชั่วโมงสุดท้ายผมสามารถไปตีหลังอื่นก็ได้นะครับอืมหรือจะไปซ้ำก็ได้ บ้านตรงหลังก็เจอบ้านเลเวลสิบสามเลยนะผมก็คงไม่ตีเหมือนเดิมนะตีน่าจะไม่เข้านะครับ ก็ถ้าใครไม่มาตีก็เดี๋ยวผมอาจจะเตะนะสำหรับตอนที่จบวอลลีกพรุ่งนี้นะก็มันไม่สำคัญนะว่าคุณจะตีมากี่วันแล้วนะแต่ถ้าทำผิดก็นั่นแหละครับเตะออกไปนะวอลลีกก็ควรที่จะมาตีกันนะอย่างน้อยได้ลงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปโจมตีหลังล่างสุดที่เท่าที่จะเป็นไปได้นะถ้าไปโจมตีบ้านเลเวลสิบก็น่าจะได้เต็มที่แค่สองดาวนะอืมมันก็อาจจะมี บ้านหลังที่ยี่สิบเป็นบ้านเลเวลสิบสองคิดว่าจะโจมตีได้ไหมนะครับใช้ทหารสูตรนี้นะ อืมปราสาทแคลนเขาอยู่ตรงนี้ นี่ก็มีทหารเฝ้าแคลนนะ ผมจะเข้าเจาะเข้าไปโจมตีเอาบ้านได้ไหมเนี่ย หรือผมจะไปโจมตีเอาหนึ่งดาวดี เอาเพิ่มจากบ้านแล้วสิบ อ่าหลังนี้ เพราะคิดว่าอาจจะไม่ได้สองดาวเนาะอาจจะไม่ได้หนึ่งดาวนะสำหรับการโจมตีบ้านเลเวลสิบสองนะเนื่องจากผมไม่ไม่ถนัดโจมตีบ้านสิบสองนะ อืมตอนปล้นมันไม่เจอเลยอะบ้านสิบสองอะถ้วยผมมันน้อยไปหน่อยนะ ถ้าผมเข้าข้างบนมันจะได้ไหมเนาะอืมเข้าข้างบนยิงลงมา มันคงจะออกข้างนะ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ข้างในมันมีนี้ ลองดูแล้วกัน ถ้าไม่ได้ดาวก็คงไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะมันก็ได้หนึ่งดาวอยู่แล้วนะ โอเคโจมตีไปเลยแล้วกันนะครับ มันไม่ต่างกันนะถึงผมไม่ได้ดาวหรือได้ดาวมันก็ต่างกันแค่หนึ่งดวงนะเพราะถ้าไปตีบ้านแล้วสิบผมก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งดวงแค่นั้นเองนะครับ อ่าผมจะใช้โกเลมเปิดเข้าไปตรงนี้นะ ลดท่อนสูงไปแล้วก็ Archer Queen ปาหินเข้าไป Barbarian King ด้านขวาก็พ่อมดตามเข้าไป P.E.K.K.A ด้านซ้ายพ่อมดตามเข้าไป ลงไมคิลี่มาช่วยเก็บขอบสักหน่อย ลง P.E.K.K.A เข้าไปด้านใน ไมคิลี่ทั้งหมดเข้าไป อืม ปลาหินน่าจะตายหมดแน่เลย ลงฮิวไปไม่มีผลนะ เพราะว่าเจอป้อมนี้ ไอ้ป้อม ไอ้อินซีนะ น่ารำคาญจริงๆเลย เอาให้ได้หนึ่งดาวแล้วกัน จะได้ไหม อย่าฮิวสักหน่อย ยาม่วง เร่งสปีดหน่อย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ แช่ป้อมพ่อมดไป สี่สิบแปด โอเค ได้มาหนึ่งดาวนะครับ ความจริงผมอยากให้ได้บ้านนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นะ เพราะว่า บ้านมันอยู่ลึกนะ แล้วก็เขาวางสิ่งก่อสร้างได้ดีพอสมควรนะ ผมก็ไม่ลงน้ำยาแช่แข็งเพิ่มนะ เพราะว่ามันไม่ได้ แตกต่างอะไรไปมากกว่านี้อยู่แล้วนะ อืม เดี๋ยวผมจะมารีเพย์ให้ดูนะว่าทำไมถ้าเราเข้าแปลนเนี้ยมันโอกาสที่มันจะไม่ได้บ้านสูง เพราะว่าเนี่ยเขาวางสิ่งก่อสร้างไว้ด้านนอกค่อนข้างเยอะนะ ความจริงถ้าผมลงใจเย็นกว่านี้ก็อาจจะได้หรือเปล่า อาจจะแบบลงวันคิลี่ให้มันเข้าด้านใน แต่ถ้าผมลงช้ากว่านี้ก็สิ่งก่อสร้างด้านนอกมันอาจจะแตกไม่หมด เราอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับ อืม นะ ผมก็เลยรีบลงไปหน่อยนะ ว่าข้างในมันเป็นนี่นะเป็นวงแหวนนะ เป็นวงแหวนแบบ แบบว่าไม่เต็มที่นะ เพราะว่ามันมีเอ็กโบอยู่ตามมุมทั้งสี่มุมนะ แต่มันก็กึ่งๆนะ เป็นแปลนวงแหวนเหมือนกันนะ ริงเบสนะ ก็โอกาสที่ถ้าอาจจะออกข้างมีสูงมาก แล้วก็ข้างในถ้าเป็นเยติอาจจะเข้าถึงนะครับ แต่อันนี้เป็นปลาหินนะ ก็เลยเข้าไม่ถึงนะ โดนอินซียิงมานะ ความจริงผมอะ จะแช่ป้อมอินซีแต่แรกนะ แต่คิดว่าผมจะ อ่า ยังไงล่ะ จะให้วันคิลี่มันเข้าด้านใน แต่วันคิลี่ไม่เข้าด้านในนะ กลายเป็นปลาหิน แล้วผมก็โลกไป ลงปลาหิน ลงยาฮิวให้ปลาหินนะ ก็จบนะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะ โดนป้อมอินซียิงมา ก็คือฮิวไม่ ฮิวสู้ไม่ได้นะ damage มันรุนแรงมากนะ โดนทีก็ตายไปเลยนะครับ สำหรับปลาหิน อ่า ก็เดี๋ยวผมจะส่งทหารให้ตัวเองนะ แล้วเดี๋ยวจะไปโจมตี ปล้นนะ อืม อันนี้เอามาส่งให้เพื่อนซะงั้นนะครับ เพราะว่า น้ำยาแช่แข็งผมไม่ได้ใช้นะ ความจริงผมจะมาส่งน้ำยาแช่แข็งนะ ลืมไปนะครับ เดี๋ยวไปส่ง อ่ารถท่อนสูงนะ ก็เนื่องจากการที่เราโจมตีบ้านที่มันสูงกว่าเรามากเกินไป แล้วก็ ยังไงล่ะ เราอาจจะไม่ได้โจมตีบ่อย มันก็ไม่เกิดความชำนาญนะครับ ดังนั้น มันการโจมตีที่ได้ไม่ดีก็มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะ มันเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเราโจมตีบ้านตรงหลังอะหรือ หลังที่มันสูงกว่าหนึ่งขั้นนะครับ อืม มันก็โอกาสที่จะโจมตีได้ดีมันก็มีสูงนะ เพราะว่าเราโจมตีโจมชำนาญไง ในเมื่อกี้ถ้าผมเจอบ้านสิบหรือบ้านสิบเอ็ดอะ ถ้าบ้านสิบผมก็ได้สามดาวนะ แต่ถ้าบ้านสิบเอ็ดก็นั่นแหละครับ สองดาวแน่นอนนะ อืม เดี๋ยวผมจะไปโจมตีนะ นี่มันได้รางวัลอะไรเพิ่ม ก็เป็นน้ำดำนะ ผมจะมาเก็บตอนมันล้นแล้วกัน จะได้แปลงเป็นเพชรห้าเม็ดนะ ตอนนี้ทองผมก็ไม่ล้นนะ โอเค ผมก็จะไปโจมตีตอนนี้ก็น่าจะปล้นหาทองนะ ก็เนื่องจาก War League มันเจอค่อนข้างที่จะเจอเสียเปรียบนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเดือนต่อๆไปอ่ะเดี๋ยวบ้านผมก็จะใหญ่ขึ้น ดังนั้นมันก็จะง่ายขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็อาจจะตึงๆยากๆหน่อยนะ อืม เดี๋ยวผมจะเข้าแปลนนี้แล้วกัน มันเป็นแปลนที่ทหารค่อนข้างที่จะออกข้างง่ายพอสมควรนะครับ อ่า ปราสาทแคลนเขาอยู่แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าทางด้านซ้ายไปแล้วกัน อืม ก็เป็นการซ้อมโจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะ ก็เหมือนเดิมนะ ลง Goblin King แล้วก็ตามด้วยพ่อมดทางด้านซ้าย ไปก้างด้าน อ่า ด้าน Goblin King ด้านขวา ไปก้างด้านซ้ายนะครับ อืม ทหารมันก็จะออกข้างเรียบร้อยนะ สำหรับ แผนแบบนี้เขาวาง อ่า สิ่งก่อสร้างไว้ด้านข้างค่อนข้างเยอะนะ อืม แช่ไปที่ป้อม เอ็น ซี ไปเลยแล้วกัน พ่อมดเข้าไป ต้องดูนะว่าวันคิรี่มันจะเป็นยังไง แช่อีก ยิงมาแล้ว นี่ เราต้องเคลียร์ให้มันเรียบจริงๆนะ สำหรับแปลนแบบเนี้ย มันต้องใจเย็นๆนะ แต่พอมันเจอบ้านสิบอะ เราจะไม่ค่อยโลกนะ เพราะว่าผมโจมตีบ่อยละ นี่ผมจะไม่ใช้น้ำยาแช่นะครับ ก็ปล่อยป้อมอินซีไอ้ป้อมอินเฟอร์โนมันช็อตไปแล้วกัน ยิงไป ป้อมเอโบมันไม่ทำงานนะ สอง สองป้อมเลยหรือเปล่าเนี่ย มันก็เลยอาจจะโจมตีง่ายหน่อย แต่ว่าผมโจมตีบ้านแล้วสิบจนค่อนข้างที่จะชินแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ได้ เวลาโจมตีมันไม่ได้ อ่า ตื่น ตื่นสนามนะ มันไม่ได้โลกนะ เพราะเรา มันเป็นอะไรที่เรา เราโจมตีบ่อยอ่ะ แต่พอไปโจมตีบ้านแล้วสิบสองเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้โจมตีนะครับ แล้วก็เราบางทีเราประเมินความแข็งแกร่งของป้อมมันได้ไม่ดีพอนะ อืม อันนี้ก็ได้มาสามดาวเฉยเลย เนื่องจากมันเป็นแปลนที่กว้าง แปลนกว้างมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ อืม ป้อมมันจะทำงานไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ได้โดนระดมยิงหนักขนาดนั้น แต่ก็อาจจะ อืม ถ้าลงทหารไม่ดีก็อาจจะได้แค่ดาวเดียวนะ เพราะว่ามันออกข้างประมาณนั้น ถ้ามีทหารเฝ้าแคลนนี้ก็ไม่มีนะ แต่มีทหารเฝ้าแคลนมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ เนื่องจากผมก็โจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดอยู่บ่อยๆนั้น หาน้ำดำจากบ้านสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่าเราเราปล้นจากบ้านสิบเอ็ดอ่ะ มันจะได้ทรัพยากรที่มากกว่าการที่เราตีบ้านเลเวลสิบด้วยกันเองเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ วันนี้วอลลีก็น่าจะแพ้นะครับ แล้วก็แคลนผมอยู่อันดับที่สาม แล้วก็อันดับที่สี่เขาจะตีตื้นขึ้นมานะ เพราะว่าวันเนี้ยผมจะไม่ได้ชนะดังนั้นดาวโบนัสจะไม่ได้เพิ่มมาสิบดวงนะ แต่ว่าถ้าหลังแคลนอันดับที่สี่เขาชนะเขาจะได้ดาวโบนัสเพิ่มอีกสิบ ก็จะขึ้นมาเป็นสองร้อยสามสิบสองนะก็หนีห่างเราประมาณสิบแต้มเองนะครับ ก็อาจจะลุ้นตกที่สี่ได้นะ แต่ก็น่าจะไม่เกินนี้นะสำหรับแคลนผมตอนนี้นะครับ เนื่องจากมันแคลนเราบ้านเล็กซะส่วนใหญ่นะ นี่บ้านเล็กๆเลยก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบค่อนข้างสูงนะ นี่ขนาดผมกดวันที่สองแล้วเนี่ย ก็ถ้ากดวันที่หนึ่งนะครับ ยับกว่านี้แน่นอนนะ อ่าเนื้อหาในคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ารับชมกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ่ายสามโมงตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ